นี่เราจะมาพูดถึงวิธีการดูอเมริกันฟุตบอลเบื้องต้นนะครับ ซึ่งบทความนี้ เราได้ดัดแปลงมาจากของ ในเว็บบอร์ด Soccer Suck ของคุณ Physical Education นะครับ การดูอเมริกันฟุตบอลเบื้องต้นนั้น เราจะมาดูเลยอันดับแรกๆเลยคือในเรื่องของสนาม โดยสนามอเมริกันฟุตบอลจะมีความยาวมาก ซึ่งสิ้นสุดของสนามจะเป็น ที่สุดท้ายซึ่งเรียกว่า end zone โดยจะมีสีที่ แตกต่างกับพื้นผิวปกติ โดยส่วนมากแล้วจะเป็นโลโก้ของทีมเจ้าบ้าน ถ้าหากว่านักกีฬาสามารถนำลูกฟุตบอลเข้ามาในพื้นที่ end zone ได้ก็จะถือว่าเป็นการทำแต้ม หรือที่เราเรียกกันว่าทัชดาวน์นั่นเอง
Austin waved everybody away and picked the football up. He never called for a fair catch. Tavon Austin down the sideline. Touchdown.
จากที่เราเห็น ในภาพเราจะเห็นได้ว่าจะมีส่วนของเส้น ซึ่งจะมีเส้นขีดขาวๆเล็กๆในสนามนั้น 1 ขีดจะมีระยะเท่ากับ 1 หลา และในทุกๆระยะ 5 หลาจะมีเส้นพาดยาว แบ่งกั้นไว้ให้เราเห็นได้ชัดเจน เพื่อเป็นการ วัดระยะบุกและช่วยให้กรรมการตัดสินได้ง่ายขึ้น ในการเล่นพื้นฐานนั้นจะแบ่งออกเป็น 2 ฝ่าย โดย 1 ฝ่ายจะเป็นทีมรุกและอีก 1 ฝ่ายจะเป็นทีมรับ ซึ่งเราสามารถสังเกตได้ง่ายว่าทีมรุกจะเป็นคนจับบอลเริ่มเล่นก่อน โดยในภาพนั้นเราจะเห็นได้ว่าทีมสีขาวเล่นเป็นฝ่ายรุก และทีมสีเขียวเข้มเล่นเป็นฝ่ายรับ กฎของการเล่นทีมรุกนั้น โดยหัวใจหลักแล้วการทำระยะคือสิ่งสำคัญในเกมอเมริกันฟุตบอล โดยการเล่น 1 ครั้งเราจะเรียกว่า 1 เพย์ ในแต่ละเพย์เราจะต้องทำระยะให้ได้ โดยมีกำหนดว่าการเล่น 4 เพย์จะต้องทำระยะให้ได้เกิน 10 หลา นับจากจุดที่เริ่มต้นเล่นเพย์ที่ 1 หากสามารถทำได้เกิน 10 หลา ไม่ว่าจะในเพย์ที่ 1 เพย์ที่ 2 เพย์ที่ 3 หรือเพย์ที่ 4 เราจะได้สิทธิ์ในการบุกใหม่ เรียกว่า First Down แต่หากการเล่นรุก 4 เพย์ทำได้ระยะไม่ถึง 10 หลา ก็จะต้องเปลี่ยนให้ฝ่ายตรงข้ามเข้ามาเป็นฝ่ายรุกบ้าง และทีมที่เป็นฝ่ายรุกก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นฝ่ายรับแทน โดยส่วนมากเมื่อเล่นไปได้แล้ว 3 เพย์หากยังทำระยะไม่ได้ถึง 10 หลา และไม่ใกล้เคียงว่าจะได้ระยะ 10 หลาในเพย์ที่ 4 นั้น ทีมรุกมักจะใช้การเตะลูกทิ้งไปข้างหน้าเพื่อกินระยะ โดยเราจะเรียกว่าการพันต์ แต่หากยังดันทุรังเล่นเพย์ที่ 4 แล้วไม่ถึงระยะ 10 หลา คู่ต่อสู้สามารถเล่นในจุดนั้นได้ทันที การรุกสามารถทำได้ 2 วิธี โดยวิธีที่ 1 คือการขว้างลูก โดยการขว้างลูกมักจะขว้างให้กับตำแหน่งปีก เพราะว่ามีความเร็วในการสามารถรับบอลสูง แต่การขว้างลูกนั้นก็มีความเสี่ยงที่จะโดนตัดลูกบอลไปได้ ซึ่งการตัดบอลของฝ่ายรับ เรียกว่า intercept การ intercept ผู้เล่นทีมรับสามารถตัดบอลไปเล่นได้ และสามารถวิ่งย้อนกลับไปทำทัชดาวน์ได้เช่นเดียวกัน ในส่วนของการวิ่ง มักจะส่งให้ตัววิ่งทำการวิ่งทะลุทะลวงไป โดยจะมีเพื่อนๆคอยเปิดทางให้ การรุกโดยใช้เกมวิ่งมักจะได้ระยะทางไม่ค่อยมาก แต่มีข้อดีตรงที่ไม่ค่อยเสี่ยงต่อการโดนแย่งบอล แต่ก็มีกรณีที่จะโดนแย่งบอลไปเหมือนกันนั่นก็คือการโดน tackle หรือโดนชน จนบอลหลุดมือหรืออาจทำหลุดเอง โดยคู่ต่อสู้สามารถแย่งบอลไปได้ ในกรณีนี้เราจะเรียกว่า fumble
And he's got a touchdown. Oh my goodness. You better pick it up. He fumbled the ball at the goal line.
ในส่วนของการทำคะแนน ในการทำทัชดาวน์จะได้ 6 แต้ม และหลังจากได้แต้มดังกล่าวทีมรุกสามารถเล่นได้อีกหนึ่งครั้ง หน้า end zone ของคู่ต่อสู้ เรียกว่าแต้มพิเศษ โดยสามารถเลือกที่จะเตะ field goal หรือจะเข้าไปใน end zone ซึ่งถ้าเตะ field goal ก็จะได้ 1 คะแนน แต่ถ้าหากเล่นเข้าไปใน end zone ก็จะได้ 2 แต้ม แต่หากเป็นการเตะ field goal ที่ไม่ใช่เล่นในแต้มพิเศษ จะได้ 3 คะแนน โดยส่วนใหญ่แล้วการเตะจะเป็นเพื่อเทคนิค เล่นเกมรุกแล้วเล่นต่อไปไม่ได้ บุกไม่ขึ้น ไม่ได้ระยะจนถึง play ที่ 4 หากเป็นเช่นนั้นก็จะเตะ field goal เพื่อที่จะเอา 3 คะแนนแทน หากผู้เล่นโดนรวบล้มในเขต end zone ของตัวเองจะทำให้คู่ต่อสู้ได้แต้มทันที 2 แต้ม เรียกว่า safety ทั้งหมดนี้คือวิธีการดูอเมริกันฟุตบอลเบื้องต้น หวังว่าทุกคนคงมีความสุขกับการดูอเมริกันฟุตบอลนะครับ ขอบคุณครับ